วิธีการติดดีแคลน้ำให้กันพลาสวยเนียบ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดดีแคลน้ำอย่างละเอียดกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี Art Knife ที่คีบ cotton bud น้ำเปล่า และก็น้ำยาติดดีแคลเพื่อให้มันแน่นอยู่ได้นานขึ้นครับ ส่วนใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้น้ำเปล่าติดได้เหมือนเดิม ดีแคลน้ำก็สังเกตง่ายๆเลย จะมีกระดาษไขติดอยู่บนแผ่นดีแคลให้เราทำการลอกออกมาได้เลยครับ ขั้นตอนแรกใช้ Art Knife ในการตัดดีแคลออกจากแผ่น นำแผ่นดีแคลที่ตัดมาลงไปแช่ในน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 วินาที แล้วนำมาวางพักไว้จนดีแคลหลุดออกจากกระดาษ จากนั้นใช้ที่คีบคีบแผ่นดีแคลขึ้นมา แล้วใช้ cotton bud เกลี่ยลงบนชิ้นงานได้เลยครับ ระหว่างนี้เราสามารถขยับตำแหน่งของดีแคลได้ครับ สุดท้ายใช้ cotton bud ในการรีดน้ำให้หมด ดีแคลที่ติดออกมาก็จะประมาณนี้เลย สำหรับใครที่มีน้ำยาติดดีแคลสามารถใช้น้ำยาทาลงบนชิ้นงานก่อนที่จะติดดีแคลได้เลยครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเนียนสวยแบบนี้เลย